กินร้านนั้นดีกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นอ่ะที่ข้าวผัดกะเพรา
ตัดเลย ตัดเลย
คนเราเกิด
เตี๋ยวหรือผัดกะเพรา
คนเราเกิดเป็นลูกผู้ชายทั้งทีอะต้องมีความคิดว่าจะต้องบวชให้พ่อให้แม่ เป่าบุญนี่ไม่มี <laughs> พี่กูไม่มีเลย ว่าจะบวชให้พ่อให้แม่ไม่มี ไม่ใช่ทางจอร์ดอะไร ไม่เกี่ยวโอ้เป็นลูกผู้ชายแล้วคนหนึ่งแม่ง
ทางทางของ ทางของเขาเขาเลือกเอง
ต้องคิดว่าเออ ไม่พูดถึง คนลูกผู้ชายอ่ะมันก็ต้องคิดว่าเออต้องบวช ไม่บวชเลยครับ ไอ้ข่าวจอร์ดอ่ะ จอร์ดมีล้อนะพี่
พี่แจ้งนิดนึงว่า
กูจะขายพระกู
สำลีบางชายรอบนี้ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะพี่
สี่ห้าเหรอ
อืม สี่พันห้าร้อย สีสดเลย
สี่ห้าแล้วนะจ๊ะ
อุ้ยสีสวย สีสวย ป้ายบอลน่ะสวยพี่งานสวยทุกอย่างเลย สกอตผ้าสำลีชายนะคะ สี่พันห้าร้อย โอ้โห ตัวนี้ เลยใส่โชว์ไปดิใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวนะคะ
อยาก
ค่าส่งจ่ายปลายทางได้เลยนะ ตอนนี้ราคาคือแบบว่า แทบไม่ได้อะไรแล้วนะคะ อยากขายพี่อยากขาย อยากขายเท่านี้พอนะคะ ให้ลูกค้าทุกคน หายากพี่สกอตชายนะคะ แล้วก็ ของแบบราคาขึ้นด้วยนะคะ บางที่มีสี่เก้านะคะ ห้ากว่าก็มีแล้วนะล่าสุดนะคะ
พันห้าล่าสุด
หกพันบวกก็มีแล้วค่ะล่าสุด สกอตสำลีบางนะคะ เราให้ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สีสดๆแบบนี้เลย ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมานะคะ ได้ทุกตัว หรือใครจะสั่งกระสอบใหม่สั่งได้วันนี้มีมาแค่ สิบเท่าไหร่วะ นับยังเมื่อกี้ สิบห้า มาแค่สิบห้าลูกเท่านั้นนะคะ อุ้ยไซส์กำลังดี ไซส์กำลังดีพี่ อันนี้ของผู้ชายนะคะ อือหือ สีสดค่ะ สีสด เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสีย ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์บวกลบนิดนึงพี่ คือว่างานค่อนข้างสะอาดนะคะ ป้ายบอลเหลือง ป้ายเดียวกันกับเสื้อที่รีวิวกันไปก่อนหน้านี้เลยอะ ป้ายนี้งานดี งานค่อนข้างสะอาดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรวะ อุ้ยสวย
เอาเส้นอะไร
เล็กก็ได้
อะไรอะไร
อุ้ยสวยสีเหลืองใส่ไปแล้วยังขายไม่หมด น้องน้ำสั่งรอบที่แล้ว สี่พันสามร้อย รอบนี้ราคาขึ้นมาอีก
ไม่ไม่
ยังตัวเองรับได้แต่แต่รุ่นนี้ สี่พันห้าร้อย นะ ตอนนี้ราคา สี่พันห้าร้อย นะสกอตชัย ขึ้นมาสองร้อยนะ ลูกค้าจริงๆเขาขึ้นมา อ่าพี่ด้ารับอ่าพี่ด้ารับพี่ด้ารับรีวิว รับหนึ่งลูกมีแต่ปัจจุบันกับอนาคตคุณพี่ inbox เลยค่ะ ใครจะรับ inbox ลูกค้า จะมาหน้าโกดังมาได้เลยนะแต่ว่า สี่พันห้าร้อย นะ ขอขึ้นอีกสองร้อยบาทพอ เขาขึ้นมาเราก็ต้องขึ้นนะลูกค้า ไม่ขึ้นไม่ไหว ราคามันไปแบบตลอดเลยอ่ะตอนเนี้ย รับป้านี้หนึ่งลูกได้เลยมาเลยไหมมาเลยไหม เข้ามาเลยไหม
ดีกิ
เข้ามาเลยไหมดิกกี้เออถ้าเข้ามาเลยก็จัดได้เลยแต่ถ้ายังไม่เข้ามาเดี๋ยวแยกไว้ให้ก่อน กลัวหมดก่อน <laughs> ขายขายขายได้ตลอดอยู่แล้วอะพี่สำลีบางชายนะคะ กระดุมมุกน่ะตอนนี้กระดุมมุก ขายดีโอเคพรุ่งนี้เข้ามาใช่ไหมเดี๋ยวเก็บไว้ให้นะเดี๋ยวเออแยกไว้ให้ลูกค้าพี่ลูกนึงนะป้ายบอล มาแค่สิบห้าเองนะคะนี่ไปกี่ลูกละ เอาสวยๆได้เลยได้เลยสวยอยู่แล้ว <laughs> ถ้าไม่สวยขายไม่หมดขายไม่ดีขนาดนี้หรอกใช่ไหม ลูกค้าเอาไปขายดีนะคะ
ตัว อันที่พี่เอามาวางเนี่ยทุกตัวเลย
มันชื่อเตี๋ยวนายไก่เหรอวะ
เออ
ตัวนี้หล่อว่ะ
ดิกกี้อีกแล้วเหรอ
กี้
อุ้ยดิกกี้ตัวนี้เป็นแขนสั้นหล่อเชียว
คนรับยังครับ
มีแล้วมีคนรับแล้ว
เขาขายเท่าไหร่ หล่อเลย
พี่ดาด้า ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำ ลูกค้าประจำว่าขายว่าลองคุยดิ
เอฟทุกวัน เอฟทุกวันเช้ากลางวันเย็น
พี่เขาใจดีขายหรือเปล่าลองถาม
ต้องบอกนะพี่ดาด้าเนี่ย เอฟทุกวันนะเช้ากลางวันเย็น <laughs> รอบเย็นก็ เอฟ รอบกลางวันก็เอฟ
ไม่ลองถามไว้ว่าพี่เขาใจดีหรือเปล่าขาย
ขอบคุณนะคะพี่ดาด้าขอให้ขายดีแบบนี้ตลอดไปนะพี่นะพี่ซื้อไปพี่ขายดีพี่ก็ซื้อกลับมาซื้อตลอดแบบเนี้ยนะคะมันเป็นวัฏจักรเนาะ ถ้าลูกของเราลูกค้าซื้อไปแล้วขายได้ขายดีลูกค้าก็กลับมาซื้ออีกซื้อไวเนาะ
อืม
ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วขายไม่ได้ลูกค้าก็ไม่กลับมาซื้อเป็นวัฏจักร <laughs> สนใจกระสอบยีนแบรนด์ล้วน พี่ inbox ได้เลยพี่สั่งในข้อความเลย
สีสดมากเลยเนาะ
ไอ้นี่เป็นไหนวะ
รีวาย
อุ้ยรีวายสวยตัวนี้สีแดง กระสอบหนึ่งประมาณร้อยสี่สิบตัวบวกลบเดี๋ยวจะนับด้วย ไม่ได้เคลียร์แชทเลยอะ ไม่ได้เข้าไปตอบแชทเลยนะมึง ขอรัวรีวิวแบบว่า จวดจวดกันขอรัวรัวรัวกันลูกค้าขอขอดูขอดูขอดูเปิดให้ ใจดีวันเนี้ย
ไนกี้ก็มา
เอ้ามีไนกี้ แต่ กระสอบหนึ่งอ่ะพี่มันสี่สิบห้าโลเฉลี่ยไว้ที่ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบตัวประมาณนี้นะคะ เฉลี่ยไว้นะอาจจะมากน้อยกว่านี้นิดหน่อยเป็นไปได้ทั้งหมดนะคะเพราะกระสอบสี่สิบห้ากิโล
เจ๊ไก่เบนมามีสองคนเหรอ
ใช่
จริงๆอ่ะถ้าเราอยากขายของจริงๆล่ะเราพูดว่าร้อยแปดสิบตัวก็ได้นะพี่ แล้วก็บอกลูกค้าไปว่า โปโลตัวเนี้ย แล้วก็บอกลูกค้าไปว่า มันเป็นกระสอบชั่งน้ำหนักมาไม่แน่ไม่นอนก็ได้แต่เรา อิงตามความใกล้เคียงพี่ ใกล้เคียงที่สุดคือร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ จะอยู่ประมาณนี้จากประสบการณ์ที่เราขายมานะคะแล้วเรานับ กระสอบนะคะ เวลารีวิวเนี่ยเราก็พยายามนับตลอดนะพี่ว่าจำนวนตัวมันเอ่อใกล้เคียงมันไม่หนีไปไปจากนี้อ่ะ ลูกค้าบางคนถามจำนวนตัว แบบว่าจะเอาไปหารเฉลี่ยเนาะหารเฉลี่ยแบบราคาใช่ไหมเราก็จะประมาณให้ประมาณนี้นับนะนับนะ
ม้วนเข้าไปแล้ว
ยีไลยีไลนะ
ม้วนเข้าไปแล้ว
นับนับนับ เฉลี่ยไม่เอ่อร้อยสามสิบร้อยสี่สิบไม่เกินนี้ค่ะคุณพี่ทุกคน
โอเค
ยีไล
อารมณ์เสียแล้ว
เดี๋ยวมัดย้อมมาละ ได้ละมัดย้อมได้น้อยนะ
อ๋อ
สามพันกว่าตัวเอง
ก็ยังดี หนูนับได้ร้อยสามสิบหกตัวเห็นไหมล่ะ บอกแล้วตอนนี้ก็ดูมุก บอกแล้วว่าเราจะเฉลี่ยให้ลูกค้า ให้มันใกล้เคียงความเป็นจริงนะคะพี่จะไม่เผื่อไว้เยอะๆนะ ร้อยสามร้อยสี่ ไม่เกินเนี้ยคือนับบ่อยๆก็จะได้จำนวนประมาณนี้ นะคะ สี่สิบห้ากิโลค่ะ ตัวนี้แชป มีลูกค้าบางคนบอกว่าอ้าว ไอไปซื้ออีกโกดังหนึ่งเขาบอกว่าร้อยแปดสิบตัว ไม่รู้เลยพี่เพราะหนูนับไม่เคยได้ แอล แอล บี หนูนับไม่เคยถึง ไม่รู้แต่เป็นผู้หญิงอะถึง ผู้ชายไม่ถึง
ไหนวะ อีกโกดังหนึ่งไหนวะ
ใช่ ไม่หมายถึงว่าพูดให้ฟัง
อ๋อลูกค้าบอกเหรอ
บางคนไง ลูกค้าเขาแบบบางบางคนไง แอล แอล บี เรา เราอิงตามแบบ ความใกล้เคียงมากที่สุดนะ
ไม่น้อยใจแอบหนีออกจากบ้านลง
ฟาดแล้วเมื่อกี้
ฟาดเยอะเหรอ
ฟาดเมื่อกี้
ไล่กัดตัวอื่น
เช้าก็ไป
ไล่กัดเขาไอ้มะลิ
เช้าก็หนีเหรอ
เช้าก็หนีเปิดประตูปุ๊บวิ่งเลย ไปตามหานู่น
แชปตัวเนี้ยแชป
ที่ไหนไปเจอที่ไหน
เจออยู่ข้างหลังนี่ ไปตามหานู่นไม่เจอ สรุปมาอยู่ข้างหลังนี่
ใครอยากได้นะคะสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะของเพิ่งจะลงเมื่อตะกี้เลยมาแค่สิบห้าลูกนะคะป้ายบอลเหลืองนะ
มันออกมาได้แต่ตอนเช้ามันเปิดประตู คือตอนกลางคืนมันออกไม่ได้แล้วไงตอนกลางวันพอเปิดปุ๊บวิ่งสวนออกเลย วิ่งสวนเลย
เช้าพี่โทรอยู่ใช่ไหมตอนที่ผมมาไปที่เล่น
สีก็สดอยู่นะพี่นะงานดีค่ะงานดี
คนอยู่ไม่ไป ใช่ป่ะอืมไม่ไปถ้าคนไม่อยู่ถึงจะออกอะ ไม่แล้วไปนี่มาแล้วก็ เวลา
เคยขายของผู้หญิงนับได้สองร้อยสี่ตัวใช่ใช่ของผู้หญิงจะประมาณสองร้อยตัวบวกลบเราจะแจ้งอย่างนี้เราจะแจ้งลูกค้าสองร้อยตัวบวกลบบางทีแจ้งลูกค้าว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวบวกลบด้วยนะเพราะว่าบางทีมันหนึ่งร้อยเก้าสิบหรือสองร้อยอะไรเงี้ยมันจะเฉลี่ยอยู่ในเกณฑ์นี้ เราจะแจ้งลูกค้าประมาณนี้นะคะจะไม่แบบเผื่อไว้เยอะ จะไม่เผื่อไปเยอะมากกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันสี่สิบห้าโล ถ้าจะเบาใช่ของผู้หญิงไซส์เล็กด้วยแล้วก็บางบางกว่าเบากว่า อยากได้กระสอบละ สี่พันห้าร้อย ค่ะพี่จันเจ้าพี่จันเจ้าทักข้อความสั่งใน inbox ได้เลยนะคะสกอตสำลีบางชาย สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทจ้า ปักหมุดก่อน ใครอยากได้ก็ inbox เลย สิบห้าลูกนี่ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเก็บให้ ลูกค้าคนนั้นลูกนึงแต่พี่ลืมเนี่ยพี่โรคจิตนะ ลืม
คนทักมาเยอะแล้วนะบอกไม่ฟัง
เออ ตอนนี้หลังไมค์หลายท่านแล้วนะคะ inbox กันหลังไมค์หลายท่านแล้วใครจะเอารีบเลย ต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นของที่ขาดตลาดช่วงนี้ค่อนข้างที่หายากนะคะพี่ ราคาก็ค่อนข้างที่จะพุ่งพุ่งพุ่งเรื่อยๆเลยนะคะ ของทุกอย่างอ่ะพี่พอเวลามันเป็นของที่หายากของขาดตลาดราคามันจะสูงขึ้นเสมอ เป็นวัฏจักร <laughs> ยกตัวอย่างอะไรรู้ป่ะ ตอนแมสอะ ตอนที่โควิดมาใหม่ๆอะ พี่คิดดูว่า แมสกล่องนึงอะเคยซื้อเจ็ดสิบบาทราคาขึ้นไปถึงแปดร้อยกว่าบาทได้ยังไง คิดดูแล้วกันพี่
ตัวละห้าสิบ
เออเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะไม่กล้าเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ถูกไหมแต่พอโควิดซาเป็นไง ราคาก็ตกเหมือนเดิม เป็นเรื่องปกติเลยพี่คือมันเป็นอย่างเงี้ย ตลาดเขาก็การการตลาดอะพี่ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะขึ้นเองนะคือเขาก็ขึ้นเรามาอีกทีนึงเราก็ต้องปรับขึ้นนะเราก็ขาย ขายไม่ได้นะขายราคาเดิมไม่ได้ถ้าราคาของมันขึ้น เมื่อวานส่งให้รีวิวส่งรีวิวทาง inbox แล้วหรออ๋อพี่ไม่ได้เป็นคนอ่านแน่เลยทำขึ้นราวแล้วสวยมากขอบคุณค่ะน้องน้ำเดี๋ยวพี่เอาไว้พี่อ่ะลูกค้าส่งรีวิวให้เยอะมากเลยนะแต่แบบไม่ค่อยได้ลงหน้าเพจเลยอ่ะ หน้าเพจค่อนข้างรกนิดนึงพี่ <laughs> เพราะรีวิวเยอะเลยไม่ค่อยได้ลงรีวิว ฮะ พี่ด้า พี่ๆบางคนบอกว่าอะไรปีที่แล้วซื้ออยู่ สามพันสามร้อย สามพันห้าร้อย ใช่พี่ปีที่แล้วราคานั้นจริงๆแต่ปีนี้หาไม่ได้แล้วพี่ราคานั้น เพราะอะไรเพราะว่า ราคามันขึ้นจริงๆมันสูงแล้วนะคะ เออ อ่าหลังไมค์ตอนนี้คึกคักมากนะคะ คนละหนึ่งคนละสอง ใครจะจัดก็รีบๆจัดเลยจ้ะ จัดได้จัดไปเลยจ้ะ ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะจ๊ะ บางทีลูกค้าก็ไม่เข้าใจนะลูกค้าแบบอะไรอ่ะเคยซื้อ สามพันห้าร้อย เองอะไรเงี้ย พี่ราคามันขึ้น
หาต่อไปบอกเขาสามพันห้าหาต่อไป
มันไม่มีแล้วหาไม่ได้แล้ว
แล้วให้เขาหา
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะพี่ทุกวันเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเป็นไงราคาขึ้นข้าวราคาขึ้น บางร้านไม่ขึ้นราคาแต่ลดปริมาณ เคยได้ชามใหญ่ รอบนี้ไปกินชามเล็กเออเอ้าทำไมชามเหลือเล็กนิดเดียวแล้ว <laughs> พี่นะแต่ อันไหน มีแล้วพี่พี่มะลิ จริงคือแบบ เราหนีความเป็นจริงเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆพี่อ่ะอย่างอันเนี้ยหนูไม่ขึ้นราคาแล้วหนูลดปริมาณไม่ได้อ่ะหนูก็ต้องขึ้นราคา จะตัดและแกะออกก็ไม่ได้นะไม่ใช่แบบก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวนะ สำหรับลูกค้าที่ยังแบบไม่เข้าใจเนาะว่าทำไมราคาขึ้นรีวายค่ะ รับพี่วริษาจะได้กระสอบใหม่นะกระสอบรีวิวพี่ดาด้ารับไปตั้งแต่แรกๆแล้วเนาะ พี่ๆท่านอื่นจะได้เป็นกระสอบใหม่ทุกท่านแล้วนะจ๊ะ อ่ะแคปหน้าจอใครจะสั่งรีบสั่งมีแค่สิบห้าลูกตัด ถ้าหมดก็คือหมดนะคะคือตัดยอดตัดออเดอร์ส่งวันนี้เลยนะคะใครจะสั่งรีบได้รีบเลยพี่อุ้ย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 ปิวแล้วจ้ะ แคปกันเลยค่ะขอบพระคุณค่ะรับหนึ่งลูกพี่อุษาพี่อุษาทัก inbox ใครจะรับ inbox ด่วนๆทันทีตอนนี้นะคะแอดมินกำลังรับยอดรัวรัวรัวอยู่นะคะ พอแอดมินแจ้งมาบอกรีบนะหลังไมค์เด้งดึงดังมากเลยตอนนี้นะคะคนละหนึ่งคนละสองนะ แคปกันเลยนะคะส่งกันหลังไมค์ได้เลยขอบคุณค่ะ